ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter หลายคนมักจะแซวกันว่าใครจะสนใจเนื้อเรื่องของเกม Monster Hunter กัน นั่นก็เพราะ Monster Hunter เป็นเกมที่มี gameplay โดดเด่นมาก จนหลายๆคนมองข้ามเนื้อเรื่องไป ทั้งที่จริงๆ Monster Hunter ก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่รู้แล้วทำให้เราเข้าใจโลกของ Monster Hunter มากขึ้นกันครับ เรื่องที่ 1 เป้าหมายหลักของ Hunter Guild คือการปกป้องระบบนิเวศ และปกป้องไม่ให้สายพันธุ์ที่หลงเหลืออยู่สูญพันธุ์ เพื่อการนี้กิลด์จึงได้ฝึก Hunter ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่จดบันทึกจำนวนมอนสเตอร์ในแต่ละพื้นที่ และไม่อนุญาตให้ Hunter ล่ามอนสเตอร์สายพันธุ์เดียวกันซ้ำๆได้ หากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษมากมาย หากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษด้วยอัศวินของกิลด์ที่ทำหน้าที่ควบคุม Hunter อีกทีครับ เรื่องที่ 2 ถึงแม้ Hunter Guild จะมีสำนักงานใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในเมืองดันดอมา และมีการส่งคนกระจายออกไปทำภารกิจทั่วทุกมุมโลก แต่ในบางพื้นที่ที่ผู้คนไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพวกเขา ก็จัดให้ Hunter Guild เป็นกลุ่มคนผิดกฎหมาย นอกจากนี้คนที่เข้ามาเป็น Hunter ยังมีความหลากหลายมาก แม้แต่อาชญากรหนีคดีก็สามารถเข้ามาเป็น Hunter ได้ด้วยเช่นกัน เรื่องที่ 3 เหตุผลที่กลุ่ม Hunter มีสมาชิก 4 คน และมี Hunter จริงๆเพียงคนเดียวในกลุ่ม เป็นเพราะครั้งหนึ่งหัวหน้าหมู่บ้านโคโคโตะสามารถฆ่าโมโนโบรด้วยตัวคนเดียวได้สำเร็จทำให้เขาถูกยกย่องว่าเป็น Hunter ในตำนาน และเป็นการพิสูจน์ว่า Hunter เพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้วในการล่ามอนสเตอร์ แต่ในภายหลังหัวหน้าหมู่บ้านโคโคโตะภรรยาของเขากับเพื่อนอีก 3 รวมเป็น 5 คนได้ออกไปล่ามอนสเตอร์ แต่ภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านกลับถูก Elder Dragon ฆ่าตาย จนกลายเป็นความเชื่อว่าการออกล่าตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปถือเป็นลางร้าย และกลายเป็นกฎทีม 4 คนในเวลาต่อมานั่นเอง เรื่องที่ 4 ถึงแม้ในโลกของ Monster Hunter จะเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ขนาดใหญ่มากมาย แต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับไม่เคยเห็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เลยตลอดชีวิต เพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองที่มีการคุ้มกันแน่นหนา และมองว่า Hunter เป็นพวกป่าเถื่อนชอบใช้กำลัง ถึงขั้นที่มีประชาชนบางคนพูดเลยว่าเขาไม่ชอบ Hunter แม้ว่าจริงๆแล้ว Hunter จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่ปลอดภัยก็ตาม เรื่องที่ 5 ชื่อของกอมากาลาในภาษาอาราเมอิก แปลว่าการจุติของปีศาจ มันมีลักษณะคล้าย Elder Dragon แต่อ่อนแอกว่า เพราะมันคือ Elder Dragon ที่ยังไม่โตเต็มวัย นอกจากนี้กอมากาลายังไม่มีความสามารถในการมองเห็น แต่มันสามารถรับรู้ถึงเหยื่อได้ผ่านความร้อน ด้วยการกระจายเกล็ดหรือละอองที่กระจายออกมาจากปีกของมัน ซึ่งนั่นยังเป็นการแพร่เชื้อ Frenzy ไวรัสที่ทำให้มอนสเตอร์ตัวอื่นที่สูดหายใจเข้าไปแข็งแกร่งขึ้น และเกิดอาการคลุ้มคลั่งอีกด้วยครับ เรื่องที่ 6 เมื่อโตเต็มวัยแล้วกอมาคาร่าจะกลายเป็นชาการุมาคาร่าซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างมาก เพราะเมื่อเกล็ดเดิมของมันถูกสลัดออกไปจนหมด จะทำให้ชารุมาคาร่ามีเกล็ดตามตัวรวมถึงปีกเป็นสีทอง และดวงตาของมันยังสามารถใช้งานได้แล้วอีกด้วยครับ เรื่องที่ 7 รูเนอร์เนกิแกนเต้ถูกวางคอนเซปต์ไว้ให้มีลักษณะเป็น Dark Action Hero ซึ่งจะใกล้เคียงกับแบทแมนนั่นเอง เรื่องที่ 8 เคซูเป็นมอนสเตอร์ที่สืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ พวกมันจะทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอัมพาตแล้วฉีดตัวอ่อนเข้าไปในร่างผ่านทางบาดแผล เพื่อให้ตัวอ่อนกัดกินเหยื่อจากภายใน เรื่องที่ 9 สิ่งที่แยกราเทียนและลาทารอสเพศผู้และเพศเมียออกจากกันคือเขาที่ปลายคางในรังของมอนสเตอร์สายพันธุ์นี้ราทารอสจะทำหน้าที่ออกไปหาอาหารกลับมาขณะที่ราเทียนที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าจะทำหน้าที่เฝ้ารังเมื่อได้อาหารกลับมาแล้วราเทียนจะเคี้ยวอาหารเพราะน้ำลายของมันสามารถทำลายพิษของราทารอสที่อาจติดมาจากการโจมตีได้ก่อนที่มันจะใส่อาหารเข้าไปในช่องเล็กๆภายในปากและป้อนอาหารให้ลูกเล็กผ่านทางเขาที่ปลายคางทำให้ราเทียนและราทารอสเพศเมียจะมีเขาตรงปลายคางที่ใหญ่กว่าตัวผู้นั่นเอง เรื่องที่ 10 ในปัจจุบันที่ Monster Hunter Wilds เพิ่งวางจำหน่าย อาร์คเวลเป็นมอนสเตอร์เพียงชนิดเดียวที่ถูกระบุว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว เรื่องที่ 11 Great Jagras ทั้งหมดที่เราเจอเป็นเพศผู้ และข้างในท้องของมันยังเต็มไปด้วยกรดที่แรงพอจะละลายเยื่อบุกระเพาะของมันเองได้ เรื่องที่ 12 การเป็น Elder Dragon ไม่ได้ขึ้นกับพลังหรือความแข็งแกร่ง แต่เป็นหมวดหมู่มอนสเตอร์ที่ Hunter Guild ไม่สามารถอธิบายหรือแบ่งประเภทได้ อย่างเช่นการมีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถทำลายหรือเปลี่ยนระบบนิเวศรอบๆให้เหมาะสมกับตัวมันเอง หรือเป็นสายพันธุ์ที่หายากมากจนไม่สามารถนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว Elder Dragon จะมีอย่างน้อย4ขาและมีปีกแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปทำให้คีรินที่อาจไม่ได้แข็งแกร่งนักเมื่อเทียบกับ Elder Dragon หลายๆตัว แต่มีความสามารถในการทำให้เกิดฟ้าผ่าก็ถูกจัดว่าเป็น Elder Dragon ด้วยเช่นกัน จึงเรียกได้ว่า Elder Dragon ไม่ได้แข็งแกร่งเสมอไป แต่การันตีว่าแปลกแน่นอน ถึงอย่างนั้นมอนสเตอร์ทั้งหมดที่ Hunter Guild จัดว่าอันตรายที่สุดอันดับหนึ่งซึ่งเป็นระดับที่ Hunter Guild คิดว่าทรงพลังขนาดทำลายโลกได้ ก็ยังเป็น Elder Dragon ทั้งหมดครับ เรื่องที่ 13 Hunter Guild ได้จัดอันดับให้ฟาทาลิสเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ที่อันตรายที่สุด ขณะที่ถึงแม้มันจะตายไปแล้ว แต่ผู้ที่นำชิ้นส่วนของมันมาสวมเป็นอาวุธชุดเกราะจะมีอาการทางจิตทำให้ได้เห็นฝันร้ายที่น่ากลัวได้ยินเสียงคำรามของฟาทาลิสดังก้องอยู่ในหัว และรู้สึกตื่นกลัวอย่างผิดธรรมชาติจนเสียสติ และกลายเป็นความบ้าเลือดตามมา และผู้ที่สวมชุดเกราะนี้ยังจะได้รับพลังของฟาทาลิสโดยแลกกับชีวิตของเขาเองอีกด้วยครับ เรื่องที่ 14 ไววีเรียนเป็นชนเผ่าที่ถูกพูดถึงมาตั้งแต่ Monster Hunter ภาคที่ 1 และมีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆ แม้แต่ในภาค Y ที่ตอนนี้เป็นภาคล่าสุดก็ด้วย ลักษณะที่เห็นได้ชัดคือพวกเขาจะมีหูแหลม มี 4 นิ้วมือ และมีอายุขัยที่ยืนยาว ขณะที่บางคนมีอายุอยู่ได้หลายร้อยปีทำให้พวกเขามีการสืบพันธุ์น้อยกว่ามนุษย์มาก และเผ่าพันธุ์นี้ยังมีขนาดตัวตั้งแต่เล็กมากไปจนถึงใหญ่มากอีกด้วย โดยความที่มีอายุยืนยาวทำให้ชาวไววีเรียมักถูกมองว่ามีความรอบรู้ พวกเขามีความรักสงบมากกว่ามนุษย์ แต่ก็ยังรู้ถึงคุณค่าของฮันเตอร์ เพราะเดิมทีไววีเรียคือฮันเตอร์ชนเผ่าแรก แต่พวกเขาเลือกจะหลีกทางให้ฮันเตอร์กิลด์และกลายมาเป็นผู้ช่วยเหลือแทน ถึงอย่างนั้นก็ยังมีฮันเตอร์ชาวไววีเรียหลงเหลืออยู่ แม้จะมีจำนวนไม่มากก็ตาม เรื่องที่ 15 Hunter Guild เคยชี้แจงเหตุผลที่อนุญาตให้ฮันเตอร์พกกับดักติดตัวได้แค่ทีละ 2 ชิ้นเท่านั้น ว่าเป็นเพราะเคยมีฮันเตอร์คนหนึ่งพลาดโดนกับดักที่ตัวเองวางเอาไว้จำนวนมากเกินไปทำให้มีการออกกฎห้ามฮันเตอร์พกกับดักทีละเยอะๆนั่นเองครับ เรื่องที่ 16 ด้วยคำว่าการอนหรือกาโลในชื่อของโอโดการอนทำให้มอนสเตอร์ตัวนี้น่าจะถูกสร้างโดยมีหมาป่าเป็นต้นแบบ แต่ต้นแบบจริงๆของมันคือคามะอิตาจิ ทูตลมในตำนานญี่ปุ่น ซึ่งมีลักษณะเป็นตัววีเซลที่ใช้เคียวเป็นอาวุธ และเกรทอิซูชิก็มีต้นแบบมาจากคามะอิตาจิด้วยเช่นกันครับ เรื่องที่ 17 มิซูซึเนะทั้งหมดที่เราได้เจอเป็นตัวผู้ และโดยธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่มอนสเตอร์ที่ดุร้าย เพราะสิ่งที่มันชอบทำคือการนอนพักเงียบๆอย่างสงบ มันจึงจะไม่จู่โจมฮันเตอร์ ถ้าฮันเตอร์ไม่เป็นฝ่ายเข้าไปทำร้ายมันก่อน แต่ตัวที่เราได้ต่อสู้ด้วยคือมิซูซึเนะตัวผู้ในฤดูผสมพันธุ์ที่มีความหงุดหงิดเป็นพิเศษ และพร้อมจะโจมตีทุกคนที่มันพบเจอ กิลเลยอนุญาตให้เรากำจัดมันได้นั่นเองครับ และเรื่องที่ 18 ในโลกของ Monster Hunter เคยมีการพูดถึงอารยธรรมโบราณที่มีความก้าวหน้าอย่างมาก และยังสามารถนำมอนสเตอร์มาใช้ประโยชน์ได้ จนกระทั่งพวกเขาได้ทำเรื่องต้องห้ามด้วยการนำเทคโนโลยีและชีววิทยามารวมเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตของพวกเขาเอง หนึ่งในผลงานชิ้นแรกๆของพวกเขาคือ Equal Dragon Weapon ที่ระบุว่าเป็นการนำชิ้นส่วนอวัยวะของมังกร 30 ตัวมาประกอบเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นอาวุธชีวภาพที่มีประสิทธิภาพ ความสำเร็จนี้ทำให้พวกเขายิ่งฆ่าล้างบางเผ่าพันธุ์มังกรมากขึ้นไปอีก จนเกิดเป็นสงคราม The Great Dragon War ที่เป็นการต่อสู้กัน ระหว่างอารยธรรมโบราณกับมังกร น่าเสียดายที่เราไม่มีข้อมูลของสงครามนี้มากนัก เพราะเรื่องนี้ถูกเล่าผ่านหนังสือ และไม่เคยปรากฏชื่อสงครามนี้ในเกมภาคไหนๆเลยทำให้แฟนๆพากันยังไม่ปักใจเชื่อข้อมูลนี้ยังไงก็ตามใน Monster Hunter Wilds ถึงแม้จะไม่มีการพูดถึง The Great Dragon War แต่ก็มีการเล่าถึงอารยธรรมโบราณที่สร้างสิ่งมีชีวิตของตัวเองขึ้นมาเพื่อใช้ในสงครามที่เราไม่มีข้อมูล และจบลงที่การสูญสิ้นของอารยธรรมเช่นกัน ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า 2 เรื่องนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันแค่ไหนครับ นอกจากทั้งหมดที่ว่ามานี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่มอนสเตอร์หลาย ๆ ตัวมีเหมือนกัน คือโดยเนื้อแท้และพวกมันไม่ได้ดุร้าย อย่างเช่นบราเทียนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองมากเพื่อปกป้องไข่และลูก ๆ ของมัน หรือเกรทจากาสที่ออกไปหาอาหารกลับมาแบ่งให้กับลูก ๆ ที่รัง แม้แต่เอลเดอร์ดราก้อนหลาย ๆ ตัวก็ยังไม่โจมตีเราก่อนทำให้เห็นว่าโดยธรรมชาติแล้วมอนสเตอร์ส่วนใหญ่ที่เราเจอไม่ได้เป็นภัย พวกมันแค่ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของมันเองเท่านั้น และนั่นก็คือเกร็ดข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวมมาให้ หากใครมีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจก็สามารถพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ